ก็ราดช็อกโกแลตลงไปค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha แชร์สูตรสไลม์แชร์สูตรสไลม์ของเราวันนี้นะคะ จะเป็นของน้องเราและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อฟ้าใสค่ะ ไม่เคยแชร์สูตรสไลม์มาก่อนเลยค่ะ เอ๊ะคนแรกอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าโกโก้หนึบราดช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลหวานไปยังดาวพลูโตค่ะ ไม่เลือกได้ยังไงดูชื่อซะก่อนนะคะก็จะหาชื่อที่มันปังๆไว้ก่อนเพื่อจะเป็นแบบอะไรนะ สะดุดตาแรกของแบบเจ๊พาจะได้เลือกอะไรอย่างงี้เนาะโอเคเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะวันนี้มีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะนี่กาวน้ำขุ่นค่ะ สีน้ำตาล สีดำค่ะการทำสไลม์ของ Papapha ผงหิมะค่ะอมโกนหนวดกาวน้ำใสค่ะกลิ่นวานิลาไม่มีก็ได้นะคะ พี่พามีแต่ว่าขี้เกียจลุกไปหยิบ ได้หรอกก็ได้กินคนเดียวไงคนอื่นไม่ได้กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้วย3ใบค่ะ จาน1ใบ เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วที่ยังไงเราไปลงมาทำกันเลย ถ้วยแรกนะคะ น้องบอกให้ใส่กาวน้ำขุ่น5ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4 5
แล้วน้องก็บอกว่าให้ใส่สีน้ำตาล2หยดค่ะ <laughs> น้องอาจจะไม่รู้ว่า2หยดน้ำตาลของเจ๊พาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใส่สีดำครึ่งหยดค่ะ ครึ่งหยด ครึ่งหยด โอเคค่ะครึ่งหยด <laughs> คือน้ำตาลสีดำไม่ได้เป็นสีดำมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นก้อนที่ว่าใส่น้ำก็เพราะฉะนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ค่ะว้าวเหมือนโกโก้หนึบเลยใส่กับนมข้นค่ะทุกคนเหมือนไหม เจ้มจนมากเหมือนเดิมไม่มีผิดพริ้วค่ะ นี่สีน้ำตาลของพี่พาจะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ดูสิน่าเล่นสุดๆ จะทำให้สีน้ำตาล drop ลงไปอีกนิดนึงโดยการใส่โฟมโกนหนวดสัก2ปรื๊ดค่ะทุกคน1 2คนไปอีกจ้ะแม่จ๋าให้หนืดไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยจ้ะแม่จ๋า แล้วนะคะก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปได้เลยค่ะ จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ ใส่เลยค่ะ ทาดาทุกคนเราได้ช็อกโกแลตมาแล้วค่ะหนึบมากน่าเล่นสุดๆเลยเห็นปะหนึบสุดๆต่อไปเราจะมาทำถ้วยที่2นะคะถ้วยที่2รับรองก็เลิศไม่แพ้กันค่ะเลิศเลิศ ถ้วยที่2น้องบอกว่าใส่ผงหิมะลงไป 2-3 ช้อนนะคะแต่ว่าเป็นช้อนโต๊ะค่ะทุกคน คิดไปคิดมาพอผงหิมะใกล้จะหมดก็คิดอยู่ว่าจะไปซื้อที่ไหนเอางี้เขาเลิกขายไปแล้ว 1 2แล้วก็3นี่ใส่ไปเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวหมดเพราะใส่เท่าไหร่ก็ไม่หมดจะพูดเลย <laughs> จะพูดเลยนะพูดเลยนี่นะพิเศษมากคือเขาเอาแค่ผงหิมะเพียวๆไม่ใส่น้ำนะจ๊ะขอบอกแต่ใส่สีน้ำตาลจ้า ใส่สีน้ำตาลลงไปในผงหิมะ 2-3 หยด 2 หยดหรอกี่หยด น้องคะ น้องไม่รู้จัก3 หยด อนุภาพของสีน้ำตาลพี่พาเสียแล้วค่ะ สีน้ำตาลอันเจ้มจนไปถึงประเทศนอกเอาโอเคโอเคมาสิมาสิโอ้มันจะเป็นเกล็ดอย่างงี้แก เอ้ยคิดได้ยังไงเป็นเหมือน choc chip อะไรอย่างเงี้ยอ๋ออย่างงี้นี่เอง choc chip อะไรอย่างงี้นี่เอง นี่ทุกคนมันเป็นร่วนๆแบบนี้น่าเล่นจริงๆเลยอ่ะต่อไปมีอุปกรณ์ที่3ไหม มีถ้วยที่3ด้วยนะคะทุกคนมาทำถ้วยที่3กันค่ะใส่กาวน้ำใส1ช้อนโต๊ะใส่สีดำ2หยด ใส่ช้อนนี้2โต๊ะ2ช้อนนะ2โต๊ะว่าจังสัน <laughs> ว่าจังสัน สีดำสีดำเจ๊มันไม่ดำทุกคน ดำไม่ค่อยดำนี่ เพราะว่าดำหมดประสิทธิภาพแล้วต้องไปเพิ่มความดำแล้วยังไงอ่ะ ก็คือเอามาละลายกาวเฉยๆหรอแล้วจะไปราดหรอหรือไงเดี๋ยวขอดูหน่อย วิธีจัดจานนะคะปั้นสไลม์ให้เป็นก้อนวงกลมวางไว้ในจานโรยผงหิมะที่เตรียมไว้แล้วก็ราด ช็อกโกแลตลงไปค่ะ ก็ <gasps> คืออันนี้ช็อกโกแลตเหรอสีน้ำตาลนี่คือช็อกโกแลตเหรอมันจะเหมือนใช่ไหมมาอยากเห็นอยากเห็น ไปจัดไป ขอเคลียร์พื้นที่หน่อยจ้าหลบหน่อยนะคะใครไม่เกี่ยวในงานนี้นะคะ เอาสีน้ำตาลมาปั้นก่อนก่อนอื่นให้มันเป็นกลมๆกลมไหมคะกลมมากจ้ะเหมือนอึเลย <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่พูดเอาบรึบลงไปค่ะ <gasps> แล้วก็โรยผงหิมะลงไปค่ะ โอ้โห เหมือนเกล็ดน้ำตาล เคลือบน้ำตาลไงที่น้องบอกแล้วก็ราดช็อกโกแลตลงไปค่ะโอ้โห ตายแล้ว เอ้ยดีอ่ะสูตรนี้ดีอะแก แล้วมันจะอยู่อย่างนี้เลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผงหิมะมันก็จะจับกับกาวไงแล้วมันจะเป็นยังไงหรอนั้นไม่รู้สิ ไม่รู้สินะตื่นเต้นขอเอาส้อมจิ้มแล้วกัน ตื่นเต้นมากอู้เฮ้ย มีความเป็นน้ำตาลจริงด้วยอะ เซอร์ไพรส์ดูดิ มีความเป็นน้ำตาลสุดๆสุดจัดยืดก่อนนะคะลองยืดดูว้าวชื่อสูตรว่าอะไรนะ <laughs> โกโก้หนึบราดช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลหวานไปยังดาวพลูโต เฮ้ยน้องรู้ได้ไงว่ามันจะออกมาเป็น feel นี้พี่พายังคิดไม่ถึงเลยนะว่ามันจะออกมาเป็น feel นี้อะเหมือนน้ำตาลมากแม่จ๋าเหมือนจริงจัง คือว่าพอมันโรยแบบนี้แล้วมันแบบมันเหมือนน้ำตาลอะ <laughs> เฮ้ยทุกคนเอาไปแบบไป adapt ใช้ได้นะไม่ติดเลยนะเพราะว่า ผงหิมะเขาจะแบบจับทุกอย่างค่ะจับทุกอย่างที่เป็นน้ำให้แบบเป็นก้อนค่ะจับทุกอย่างอุ้ย อุ้ยดีอ่ะอุ้ยดี <laughs> ดีจุงเบยนะคะราดน้ำตาลลงไปอีกค่ะนี่ราดน้ำตาลลงไปอีก อุ้ยดีดีอย่าบอกใครเลยนะคะสูตรนี้พี่พาให้11คะแนนค่ะ10 คะแนนเต็มนะคะทุกคนว้าวเอาไปเลยเอาไปเอาไปได้เลยเหมือนมะพร้าวขูดก็ไม่เชิงแล้วตอนนี้เหมือนขนมที่เขาแบบโรยมะพร้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยดูดิ แล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆหนึบขึ้นมานะหนึบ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 ขึ้นมาทั้งที่เป็นกาวนะเมื่อกี้คือกาวเพียวๆไม่ได้จับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะลาดเพียวนะจ๊ะแม่จ๋าพูดเลย ตอนนี้กาวคือได้กลมกลืนไปกับก้อนอันนี้ไปแล้วนะคะก้อนอันนี้ค่ะสิโอ้โหยืด ยืดมากจ้ะแม่จ๋า ยืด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  ดูนะโอ้ยืดมากหนึบมากค่ะตอนนี้คือผงหิมะกำลังบวมแล้วนะทุกคนบวมแล้วนะคะแต่ว่ายังบวมไม่เต็มที่ถ้าบวมเต็มที่เราอาจจะยืดไม่ได้ก็เป็นได้นะคะดู โอ้ คือมันแข็งมากเลยตอนนี้แข็งมากขอบอก แข็งมากถ้าเราไปแช่น้ำมันอาจจะบวมใหญ่เต็มชามเลยก็ได้นะ ยังน่าทำอยู่นะน่าทำอยู่อู้ได้เยอะมากได้สลามแบบใหญ่แล้วมันเป็นร่วนๆอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ เลิศมากเป็นแบบแพรๆเหมือนอู้ น่าเล่นนะโอ้ยเรียบร้อยแล้วเราไปดู Q&A ดีกว่าน้องถามอะไรปาพากันบ้างตามดูเลยจ้านี่ค่ะทุกคนดูสิแบบฟูนุ่มมาก ยืดขาดแล้วดูดิ มีความขาดแล้วด้วยเพราะว่ามันตึงมากเลยทุกคนแต่ว่าเนื้อน่าเล่นมากอยากเอาไปแช่น้ำอ่ะได้อันใหญ่แน่นอนเดี๋ยวพี่พาจะเอาไปแช่น้ำก็ดูนะจะแช่อันใหญ่ๆเลยมาเรามาถึงคำถามแรกกันเลยค่ะน้องถามว่าพี่พาคิดยังไงกับสูตรนี้คะก็ค่อนข้างที่จะ perfect มากๆเลยนะคะตั้งแต่ทำมายังไม่ได้เนื้อแบบนี้เลยก็ได้เนื้อที่แปลกใหม่ไปเรื่อยๆค่ะชอบค่ะชอบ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 คำถามที่สองนะคะพี่พารู้จักลิซ่าไหมคะก็น่าจะรู้อยู่นะคะ ใส่ชฎาใช่ไหมลูกแม่ก็ไปหาซื้ออยู่แต่ว่าแม่คิดว่าใส่เพื่อถูกไหมไม่ได้หน้าเหมือนเขาแล้วก็ไม่ได้ ใส่แล้วอาจจะแบบว่าลำนิดนึงใส่ชุดนิดนึงก็ทุกคนก็วิ่งกระเจิงไหมหรือยังไงนะคะโอเคคำถามสุดท้ายค่ะพี่พาอยากไปหาใครก่อนคะถ้าหมดโควิด ขอบคุณเพื่อนๆที่อ่านมาถึงตรงนี้นะคะปอลอรักช่องพี่พามากรักในมุกตลกและการทำสไลม์ของพี่พาดันเขาหน่อยนะจุ๊บจุ๊บพี่พาอยากไปหาใครหมดโควิดก็ต้องอยากไปหาคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราต้องตอบแบบนางเอกค่ะจะบอกว่าอยากไปหาผู้ชายคนนั้นคนนี้ต่างจังหวัดไม่ได้นะ ตอบไม่ได้ค่ะน่าเกลียดตายเลย <laughs> ก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัด <laughs> ก็ต้องตอบอย่างงี้ดาราเขาตอบอย่างนี้ฉันก็ต้องตอบตามเขาเธอว่าไม่ได้นึกออกไหม <laughs> ก็โอเคแชร์กันเยอะๆนะคะนี่เป็นนี่แล้วคุกกี้ยักษ์ กินไม่ได้นะคะคำเตือนนะคะกินไม่ได้เนาะแล้วชุดสลามพี่พาน้ำยงน้ำยาอะไรก็ยังขายอยู่นะคะสามารถติดต่อมาหาซื้อกันได้นะคะที่ LINE @papapha นะคะ <laughs> หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆแช่น้ำแช่น้ำแช่น้ำ